สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับห้องเรียนของครูเปียนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับอักษรกลางกันนะคะนักเรียน
อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ อักษรกลางมีทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ วิธีการจำอักษรกลางแบบง่ายๆนะคะ มีบทท่องจำมาฝากด้วยค่ะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ แทนพยัญชนะกอไก่ จิก แทนพยัญชนะจอจาน เด็ก แทนพยัญชนะดอเด็ก และดอชฎา ตาย แทนพยัญชนะตอเต่า และตอปะตัก บน แทนพยัญชนะบอใบไม้ ปาก แทนพยัญชนะปอปลา โอ่ง แทนพยัญชนะออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คือวิธีการจำอักษรกลางค่ะ ต่อมานะคะคืออักษรสูง แต่อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะ